รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
เส้นทางมันดีมาก
ดีใจ
โอ้รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็งานดีทุกอย่างเลยค่ะ ประทับใจมากเลย
แล้วไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าก็สนามนี้ได้หมดเลยครับ เพราะว่าเส้นทางปลอดภัยอากาศดีครับ
รู้สึกดีใจดีใจมากค่ะ เพราะว่าที่มาวิ่งเพราะว่าเป็นถ้วยพระราชทาน ประทับใจน้องเภสัชทุกคนเลยแบบตั้งแต่ตอนตอนมาสมัครน้องน่ารัก บรรยากาศการวิ่ง วันนี้ก็คลึกครื้นค่ะ เพิ่งมาเป็นครั้งแรกแล้วก็สถานที่วิ่งก็สบายค่ะ
ประทับใจในบรรยากาศงานวิ่งครับ บรรยากาศดีมากเลย อากาศค่อนข้างหนาวครับ เส้นทางก็โอเคเลยครับ ดีมากเลยครับ
ก็วันนี้เข้าร่วมฟันรันนะคะ สี่จุดเจ็ดเจ็ด กิโลนะคะ ก็ น้องๆเขาก็ประชาสัมพันธ์โครงการเป็นอย่างดีนะคะ ก็คือพวกนักวิ่งก็มากันเยอะนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาให้กำลังใจน้องๆในการจัดงานของงานวิ่งวันนี้นะคะ ก็ถือว่างานจัดได้ดีมากนะคะ เพราะว่าหลายๆสนามก็ยังจัดแพ้น้องเขานะคะ โอเคเลยค่ะ
กิจกรรมฟาร์มาซันรันนิ่งครั้งที่ ห้า ของสำนักวิชาเภสัชศาสตร์ในวันนี้ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ จากทั้งคณาจารย์ นักศึกษาของคณะสำนักวิชาเภสัชก็มากันจำนวนมาก และก็มีชมรมวิ่งต่างๆนะรวมทั้ง นักศึกษาจากสำนักวิชาอื่นๆนะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ มินิมาราธอนหรือว่า fun run นะฮะก็แสดงเห็นว่ามีคนสนใจออกกำลังกายมากเพราะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายและก็รายได้เนี่ยทางสำนักวิชาเภสัชเขาก็จะเอาไปมอบให้กับโรงพยาบาลสู่การแพทย์นะก็ซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ดี ซึ่งกิจกรรมนี้ทาง สำนักวิชาเภสัชก็จัดทุกปีฮะก็เท่าที่ผมมาร่วมก็ถือว่าประสบความสำเร็จทุกปีนะฮะก็ต้องขอบคุณนะฮะทั้งท่านคณบดีท่าน คณาจารย์ของสำนักวิชาเภสัช แล้วก็บุคลากรแล้วก็นักศึกษาทุกคนรวมทั้ง ชมรมวิ่งต่างๆนะที่มาร่วมในกิจกรรมวันนี้ครับ
สำหรับงานฟาร์มาซันนะครับเดิน-วิ่งเภสัชวลัยลักษณ์ สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะครับก็ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการก็จะขอขอบคุณท่านนักวิ่งทุกคนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็สร้างบรรยากาศในการสร้างเสริมสุขภาพนะครับในวันนี้ ครับและที่สำคัญก็คือเรื่องของสโมสรนักศึกษานะครับที่เป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมวันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบขอบคุณครับ